สวัสดีครับผม Dr.PRACHCHA KRAMONNITITAM นะฮะตอนนี้ผมอยู่หน้า ซี เจ ที่ร้าน นะยำคุณนายดานะฮะ เมนูวันนี้ภูมิใจเสนอ บะหมี่ ก๋วยเตี๋ยวแห้ง จะเป็นอย่างไร ติดตามผมมาเลยครับ
Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy meal time. Yummy, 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 yummy. Hamburger, hot dog, and fries. This is junk food.
เอาละฮะเดี๋ยวเรามาชิมกัน เริ่มด้วยนี่นะฮะประการแรก บีบมะนาวก่อนมะนาวนี้เอามาจากลำปลายมาศนะฮะลูกใหญ่ๆนะน้ำนี่เยอะมาก ท่านผู้ชมฮะ แล้วหอมกลิ่นมันไม่ใช่เหมือนกับมะนาวลูกเล็กๆนะ มันเป็นมะนาวมะนาวใหญ่ที่ลูกเนี่ยลูกใหญ่อะแต่ว่ากลิ่นหอมมากเลยนะ นะโอเคครับต่อไปก็ราดด้วย นะครับ
พอแล้วชิมก่อน
เอาชิมก่อน
ถ้าอยากให้มันแบบไอ้เนี่ยค่อยราด
อ๋อให้ชิมก่อนแล้วถ้าถ้านัวแล้วยังไม่นัวเนี่ยค่อยค่อยราดนะ
อยากให้มันฉ่ำๆก็ราด
เอา
เราถึงแม่ทำพอดีแล้วแต่คนชอบแบบฉ่ำ
อืม อืมท่านผู้ชมอะ
คนไม่พอไข่ปะ
ดูซับเส้น เหนียว บอกว่าถ้าท่านเดี๋ยวก็ยัดปรุงชิมก่อน นะฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อือหือคุณแม่ราดให้หน่อย
ใจนี้น้อยแค่มาแต่
นะครับน้ำอืม เดี๋ยวนะฮะ คลุก เคล้า นะฮะ เอาละโอเค
แล้วหนูกินปลาแซลมอนนิดๆแล้วหนูก็ทำตกหนูก็ไป
อ่ะ อือหือ เส้นนุ่มมาก มีมือขยันมาช่วย
ให้มันจะยืดตรงนี้แล้วน่ากิน
อืม อือหือ ท่านผู้ชมครับ ผมบอกเลยฮะ นัวมากอร่อยมาก นะฮะ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะฮะ แล้วมีแคบหมูด้วย สุดยอดนะความอร่อยเลยนะฮะมาสั่งได้เลยนะครับที่ร้านนี้เลยนะครับ
โอ้ไม่ได้ทำขายเด้อทำกิน
อ๋อไม่ได้ทำขายทำกิน อือหือเสียดายมาก อร่อย
นี่ไงฉันรู้แล้วจะทำอะไรเลี้ยง
อืม
ที่ทำงานเธอนี่ไงง่ายๆดีไหม
อืม ดี
อย่าให้หนูทำอะไรที่มันยาก
ถ้ายากเธอเยอะ
ๆเธอชอบไม่ใช่เหรอ
อืม อือหือ
ไปซื้อไอ้เส้นเล็กมันซื้อลงไปพี่ปลาพี่ไปละ
เอาแม่
ไม่ไม่ หนูไม่เชื่อกันพี่ เอางั้นหนูซื้อกับพี่พี่หนูไม่สี่สิบบาทนะ
ย่ำ
ก็
อืม
เข้าร้านนะจ๊ะ ไม่เล่นกัน
เดี๋ยวใครมาซื้อฉันจะยำเอง
โอ้โหแน่นอนนะ น้ำมะนาวเกือบกระบวยน้ำตาลกระบวยนึงที่ ทำเป็นหม้อน่ะ
เขาคงด่าพ่อเอา
<laughs> อ่ะน้ำซุป ไปไหม
อื้อหือ อื้อหือ อืมก็ทำ
ฮะ
อร่อยมาก
ถึง
อืม อืม ยิงเลย อืม อืม อืม